ถ้าพูดถึง reverence นะคะก็เป็นข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ใน 3R นะคะอยากจะพูดตั้งแต่ข้อแรกก่อนละกันนะคะว่าถ้า rhythm ความหมายของ rhythm เนี่ยเราทำทุกอย่างให้เป็นจังหวะ แล้วมันก็จะลงที่เดิม ลงที่เดิม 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 ในความหมายนี้ถ้าเรารู้ว่าทุกอย่างมันลงที่เดิม ลงที่เดิม มันจะมีความมั่นใจเนาะ ในข้อที่2ก็คือนะคะ มีการทำซ้ำนะคะการทำซ้ำ นี่ถ้าจังหวะมันเป็นจังหวะที่เรียกว่าสม่ำเสมอสม่ำเสมอแล้วก็มันลงที่จังหวะเดิมเนี่ยไอ้ตรงลงที่เดิมเนี่ยค่ะซ้ำอย่างเงี้ยมันมั่นใจว่ายังไงก็ต้องลงมาตรงนี้แน่นอน ย้ำไปย้ำมาก็จะเหมือนกับเสาเข็มเสาหลักใช่ไหมคะที่ตอกย้ำที่เดิมนะคะก็จะลงลึกได้ เพราะฉะนั้นจังหวะที่เป็นริทึมเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกว่ามันสบายจังเลย ถ้าทุกอย่างมันเป็นท่วงทำนองที่นะคะเป็นห่วงเดิมเวลาเดิมมาแบบเดิม ไม่ช้าไม่เร็วเกินไป แล้วถ้ามันลงซ้ำบอกโอ้มั่นใจมั่นใจมั่นใจ แต่พอถึง reverence เนี่ยเป็นอะไรบางอย่างที่ ทิศทางเนี่ยนะคะ มันกว้างใหญ่กว่านั้นน่ะนะคะ reverence หมายถึงว่าก็ต้องขึ้นไปข้างบนก่อนด้วยความอ๋อ ขอบคุณเข้าอกเข้าใจนะว่าโอ้มันมาจากอย่างนี้นี่เองนะขอบคุณมากเลยแล้วถึงจะกลับมาแบบ ให้ชื่นใจ นะคะถ้าเราดู ทิศทางของนะคะการให้ความเคารพนั้นน่ะเป็นอ๋อ เราให้ไปก่อนอ๋อเรายอมรับสิ่งนั้นนะอ๋อเราเก็บเข้ามาในใจแล้วเราถึงจะเข้าใจได้ไงว่าการที่ให้ความเคารพและนับถือใครต่อใครเนี่ยมันหมายถึงเราก็ได้เขาก็ได้นะให้ไปแล้วและยังกลับมาได้อีกอะไรเงี้ยเราต้องเข้าใจทิศทางแบบนี้ก่อนนะคะเราถึงจะไปบอกเด็กว่า ลูก ไปสวัสดีคุณยายกันเด็กก็ ทำไมต้องสวัสดี <laughs> ผู้ใหญ่ก็จู่โจม ไหว้คุณยายก่อนสิลูกไหว้คุณยายก่อนสิลูกเด็กก็ แต่ถ้าเราล่ะถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ไปถึงว่าคุณยายคะสวัสดีค่ะ เราก็ให้ความเคารพนะคะต่อคุณยายก่อนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนแล้วผู้ใหญ่ก็โอ้เอ็นดูนะลูกมาหายายเหรออะไรเงี้ยก็โอบก่อนก็เป็นแบบท่วงทำนองนั้นเลยค่ะโอ้มันหวานซึ้งแล้วเด็กก็ อย่างนี้นี่เองอันนี้ก็แค่ความเคารพต่อผู้ใหญ่นะ ยังไม่รวมถึงความเคารพต่อต้นไม้ใบหญ้าสายฝนแสงแดดลมพัดอะไรเงี้ยยังไม่รวมอันนั้นนะคะว่าเราต้องขอบคุณ ขอบคุณเปิดกว้างขอบคุณนะ ที่เราอยู่ในบรรยากาศที่สบายจังเลย ถ้าอะไรก็ตามที่เราส่งไปแล้วไม่มีอะไรกลับมา การสำนึกในการกลับมานะคะมาตอบแทนสิ่งนั้นน่ะ ถ้าเราไม่สามารถทำให้สิ่งนี้นะคะเกิดความระลึกและสำนึกได้แล้วก็หันกลับเข้ามาตอบแทนสิ่งนั้น โลกไม่รอดนะ เพราะมีแต่ทิศทางแบบให้ไปแล้วไปไหนหรอ นะคะทิศทางของ reverence ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็กราบเข้ามา เพราะนั้นเมื่อเราได้ให้ไปแล้วเนี่ยนะคะใครที่รับแล้วก็รู้สึกถึงโอ้แล้วก็กลับเข้ามา เข้าอกเข้าใจถึงว่าทำไมนะเราถึงได้รับโอกาสอันนั้นได้รับประโยชน์อันนั้นหรือได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับเข้ามาขอบคุณกลับเข้ามาให้ความเคารพกลับเข้ามาให้ความนับถือกัน